ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ เรดแนปเห็นใจเคอร์เคสสติหลุด VVD ไม่ช่วย เจมี่ เรดแนปตำนานลิเวอร์พูลวิจารณ์มิลอส เคอร์เคสแบ็กซ้ายทีมเก่าสติหลุดจนน่าเห็นใจ พร้อมชี้เฟอร์กิล ฟันไดเซนเตอร์แบ็กกัปตันทีมไม่ยอมวิ่งกลับตำแหน่ง จนเสียประตูเกมแพ้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคารัง 2-1 เคอร์เคสดูตื่นตระหนกเขาเหมือนกับคนสติหลุดในเกมนี้ เรดแนปแสดงทัศนะถึงแบ็กซ้ายฮังการีผู้อยู่ในสนามที่แอนฟิลด์เต็มเวลา อามาเดียโลสร้างปัญหาทั้งหลายให้เขาเพียบ ผมค่อนข้างเห็นใจเคอร์เคส เรดแนปยังกล่าวต่อถึงบทบาทของฟานไดในจังหวะโดนไบรอันเอมเบอโมเบิกสกอร์แรก ฟานไดผิดพลาดครั้งใหญ่จังหวะนี้เขาต้องสปรินต์ลงไปช่วยเพื่อน อดีตมิดฟิลด์ชาวอังกฤษเพิ่มเติม ใช่เลยมันมีการปะทะเกิดขึ้น แต่คุณไม่สามารถปล่อยให้โกนาเต้รับมือคนเดียวได้ ฟานไดต้องวิ่งกลับไปให้เร็วที่สุด ลิเวอร์พูลสามารถเล่นเกมรับได้ดีกว่านี้อีกมาก สตีเฟน วอร์นออกอดีตแบ็กซ้ายลิเวอร์พูลร่วมวิจารณ์ทั้งฟานไดและเคอร์เคสการประสานงานของทั้งคู่ที่เกมรับด้านซ้ายมันไม่ work พวกเขาขาดการสื่อสารและปล่อยบอลหลุดมาฝั่งนั้นบ่อยเกิน มันเป็นเรื่องง่ายเกินไปมากที่คู่แข่งจะโจมตีฝั่งนั้น พวกเขาเปราะบางสุดๆ เมื่อเกิดจังหวะเสียการครองบอล ฟอร์มตกชัดเจมี่คาราเกอร์อดีตแนวรับระดับตำนานของลิเวอร์พูลออกมาแสดงความเห็นว่าโมฮัมเหม็ดซาลาห์ไม่ควรเป็นตัวจริงอัตโนมัติของทีมอีกต่อไปซาร่ามีบทบาทสำคัญในซีซั่นที่แล้วพาลิเวอร์พูลคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกพร้อมกวาดรางวัลส่วนตัวมากมายรวมถึงรางวัลนักเตะยอดเยี่ยมแห่งปีของ PFA ซึ่งเขาได้ถึง 3 ครั้งเป็นสถิติใหม่อีกด้วย แต่ในฤดูกาลนี้ดาวเตะทีมชาติอียิปต์เริ่มต้นได้ไม่ดีนักแม้จะมีส่วนร่วมกับประตูไป 6 ครั้งจาก 10 นัดรวมทุกรายการแต่ฟอร์มโดยรวมถือว่ายังต่ำกว่ามาตรฐานเดิมล่าสุดในเกมที่ลิเวอร์พูลแพ้คาบ้านต่อแมนเต็ด 2-1 เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาซาร่าพลาดโอกาสทองหลายครั้งก่อนจะถูกเปลี่ยนตัวออกขณะที่ทีมพยายามเร่งตีเสมอคาราเกอร์มองว่าฟอร์มของแข้งวัย 33 ปีตกลงอย่างชัดเจนโดยมองว่าอาร์เนอร์สล็อตควรเริ่มวางทีมโดยมี 2 แข้งใหม่อย่างอเล็กซานเดอร์อีซักและฟลอเรนเวียสเป็นแกนหลักแทนผมคิดว่าต้องเป็นอีซักกับเวียสเพราะสโมสรลงทุนไปเยอะและทั้งคู่ยังอยู่ในช่วงอายุที่เหมาะสมกว่าซาร่าคาราเกอร์พูดในรายการสกายสปอร์ต ผมรักซาร่านะแต่การเล่นของเขาทำให้ฝั่งขวาของลิเวอร์พูลเสียสมดุลเพราะเขาไม่ได้ช่วยแบ็คขวาเท่าไหร่ไม่ใช่เพราะขี้เกียจนะแต่ด้วยอายุขนาดนี้เขาอาจไม่มีแรงวิ่งขึ้นลงเหมือนปีกทั่วไปแล้วแต่ปัญหาคือถ้าเขาไม่ได้ช่วยอะไรในเกมรับแถมเกมรุกก็ไม่ได้สร้าง Impact มากพอมันก็เหมือนทีมเสียทั้งสองทางเลยวันนี้ตอนดูซาร่าเล่นเขาไม่ได้โดนจับผิดเรื่องเกมรับหรอกนะเพราะเขาไม่ค่อยลงมาช่วยอยู่แล้วแต่เขาดูไม่เข้ากับเกมเลยพอได้บอลก็เสียบ่อยซึ่งเรื่องแบบนี้มันเกิดขึ้นได้กับเขาแม้แต่ตอนอยู่ในช่วงพีคสุดก็ตามคาราเกอร์มองว่าตอนนี้ซาร่าไม่ควรเป็นชื่อแรกที่ถูกจดใน 11 ตัวจริงของลิเวอร์พูลอีกต่อไปโดยเฉพาะเกมนอกบ้านเพราะเขาแทบไม่ช่วยเกมรับเลยสิ่งที่ผมอยากจะบอกตอนนี้คือผมคิดว่าเรามาถึงจุดที่ซาร่าไม่ควรถูกมองแบบเดียวกับเฟอร์กิลฟันได้แล้วหมายถึงไม่ใช่คนที่ต้องได้ลงสนามแน่นอนทุกเกมคาราเกอร์กล่าวเสริม ลิเวอร์พูลมีโปรแกรมเยือน 2 นัดติดเกมแรกในแชมเปี้ยนลีกกับแฟรงก์เฟิร์ตแล้วต่อได้บุกไปเบรนท์ฟอร์ด ผมไม่คิดว่าซาร่าควรได้ออกสตาร์ททั้ง 2 นัดนะ แต่แน่นอนว่าเกมในแอนฟิลด์เขาต้องได้ลงเสมอ เพราะลิเวอร์พูลจะเป็นฝ่ายบุกตลอดเวลา อยู่ใกล้กรอบเขตโทษตลอด และเขามักจะยิงได้ในสถานการณ์แบบนั้น แต่ถ้าเป็นเกมเยือนที่ต้องช่วยกันรับมากขึ้น ผมไม่คิดว่าตอนนี้ซาร่าควรได้ลงตัวจริงทุกเกม โดยเฉพาะเมื่อดูจากฟอร์มช่วงหลังของเขา ปฏิกิริยาหลังเกมของอาร์เนอร์สล็อตลิเวอร์พูล 1 แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด 2 เมื่อถูกถามว่าอะไรคือสิ่งที่ผิดพลาดในเกมนี้ ผลการแข่งขันครับ และการที่เราเสียประตูเร็วตั้งแต่ต้นเกม ถ้าคุณต้องเจอกับยูไนเต็ดซึ่งมีนักเตะคุณภาพมากมาย และพวกเขาก็เสริมทีมเพิ่มในซัมเมอร์นี้ แล้วพวกเขามาเยือนเราด้วยแท็กติกตั้งรับลึก และเล่นบอลยาวเป็นส่วนใหญ่ สิ่งสุดท้ายที่คุณต้องการคือการเสียประตูเร็ว เพราะนั่นยิ่งทำให้พวกเขามั่นใจมากขึ้น ถ้าคุณบอกผมว่าเราจะโดนนำ1-0 โดยยูไนเต็ดที่เล่นในสไตล์แบบนี้ และเราจะสามารถสร้างโอกาสได้ 8 9 10 ครั้งแบบจะแจ้ง ผมคงบอกว่าเป็นไปไม่ได้ แต่สุดท้ายมันก็เกิดขึ้นจริง สิ่งที่ผิดพลาดอีกอย่างคือจากโอกาสมากมายที่เราสร้างขึ้น เราทำได้แค่ประตูเดียว ผมเคยพูดไว้บ่อยในฮอลแลนด์ และอาจจะเคยพูดที่นี่ด้วยว่าแทบจะเป็นไปไม่ได้เลย ที่จะชนะเกมใหญ่ และลิเวอร์พูลเจอกับยูไนเต็ดคือเกมใหญ่แน่นอน เพราะมีนักเตะระดับคุณภาพอยู่เต็มสนาม ถ้าคุณมีสถิติเสียประตูจากลูกตั้งเตะมากกว่าคู่แข่ง เราก็เสียอีกครั้งจากลูกตั้งเตะและนั่นคือสิ่งที่ทำให้เราแพ้เกมนี้ เมื่อถูกถามว่าเขาเชื่อหรือไม่ว่าประตูแรกควรจะนับเนื่องจากแม็กอลิสเตอร์ล้มลงจากอาการบาดเจ็บที่ศีรษะ สิ่งสำคัญที่สุดที่เราควรทำตอนนี้หรือที่ผมควรทำคือการไม่บ่นไม่กล่าวโทษ หรือโยนความผิดไปที่ใคร เราน่าจะทำได้ดีกว่านี้หลังจากที่แม็กกาล้มลงไป เราควรจะรับมือกับสถานการณ์ตรงนั้นให้ดีกว่านี้ แต่เรื่องสุขภาพของนักเตะคือสิ่งที่สำคัญมาก และถ้านักเตะคนหนึ่งต้องเย็บถึง4เข็ม คุณก็คงหวังว่าทุกคนจะเข้าใจว่าเขาจำเป็นต้องได้รับการปฐมพยาบาลทันที แต่มันก็ไม่เกิดขึ้น อย่างไรก็ตามเราเองก็ควรจะทำได้ดีกว่านี้ ดังนั้นนั่นไม่ใช่เหตุผลที่เราพ่ายแพ้ในวันนี้ เหตุผลจริงๆ คือเราพลาดโอกาสมากเกินไปในการชนะเกมนี้ผมเคยพูดหลายครั้งที่นี่และหวังว่าผมจะไม่ได้พูดแค่กับคุณ แต่ทุกคนจะเข้าใจมากขึ้นว่าทีมของเราไม่ใช่ทีมแบบนั้น ที่ผมเห็นในฟุตบอลหลายทีมที่จะล้มลงแกล้งทำเป็นบาดเจ็บที่ศีรษะเพื่อหยุดเกมโต้กลับ เราไม่ใช่แบบนั้นเลย เราไม่เคยแกล้งล้ม เราเล่นอย่างยุติธรรมมาตลอด ดังนั้นถ้านักเตะของเราล้มลงกับพื้น คุณก็คงหวังว่าทุกคนจะคิดว่านี่คือลิเวอร์พูลพวกเขาไม่ทำแบบนั้นแน่ๆ งั้นเป่าหยุดเกมเถอะแต่ก็อีกนั่นแหละ นั่นไม่ใช่ข้อแก้ตัวสำหรับการเสียประตู และไม่ใช่ข้อแก้ตัวสำหรับความพ่ายแพ้ในเกมนี้ เมื่อถูกถามว่าเขากังวลเรื่องความมั่นใจของทีมไหม หลังแพ้ 4 นัดรวด และนี่ถือเป็นช่วงเวลาที่ยากที่สุดตั้งแต่เริ่มคุมทีมหรือไม่ ผมคิดว่าในฐานะผู้จัดการทีมคุณต้องเจอกับความท้าทายตลอดเวลา ตอนที่ผมเพิ่งเริ่มต้นก็ต้องเจอกับความท้าทายของการเป็นผู้จัดการทีมหน้าใหม่ และคุณต้องชนะให้ได้ แล้วพอคุณทำผลงานได้ดีคุณก็ย้ายไปสโมสรที่ใหญ่ขึ้น คนก็จะพูดว่ามาดูกันซิว่าเขาจะทำได้แค่ไหนที่นั่น แล้วคุณก็ต้องมาเป็นผู้สืบทอดตำแหน่งต่อจากเจอร์เกนคล็อป คนก็พูดว่านี่คือความท้าทายที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของคุณ ตอนนี้เราแพ้4นัดติดต่อกันก็เป็นความท้าทายอีกอย่างหนึ่งเหมือนกัน ชีวิตของผู้จัดการทีมฟุตบอลคือความท้าทายที่ไม่มีวันหยุด ถ้าคุณชนะเกมคุณก็อยากชนะต่อไป ถ้าคุณแพ้เกมคุณก็อยากกลับมาชนะอีกครั้ง เรากำลังเสียความมั่นใจหรือเปล่า ผมยังไม่เห็นสัญญาณแบบนั้นเลยนะ เพราะในทุกเกมที่เราแพ้ เราสามารถสร้างโอกาสอย่างเหลือเชื่อในครึ่งหลังได้ทุกครั้ง ถ้าคุณย้อนดูเกมที่ 3 ที่เราแพ้ในพรีเมียร์ลีกแล้วดูไฮไลท์เปรียบเทียบกัน คุณคงจะพูดว่ามันแทบไม่น่าเชื่อเลยว่าทีมนี้จะแพ้ได้ ถ้าเรายังทำผลงานได้แบบนี้ต่อไป และพัฒนาอีกเล็กน้อยในบางจุด ก็มีเหตุผลทุกอย่างที่เราจะเชื่อว่าเราจะกลับมาชนะได้แน่นอน แต่ผมไม่สามารถสัญญาได้ว่าเย็นวันพุธนี้เราจะสร้างโอกาส 8 9 หรือ 10 ครั้งอีกครั้ง ผมหวังว่าจะเป็นแบบนั้น และถ้าดูจากนักเตะที่เรามี มันก็ควรจะทำให้เราทำประตูได้มากขึ้นในที่สุด นอกจาก 2 ประตูที่เราเสียเรายังเสียโอกาสอีกเพียงแค่ 2 หรือ 3 ครั้งเท่านั้น ซึ่งถือว่าค่อนข้างดีแล้วเมื่อคุณตกเป็นฝ่ายตาม 1-0 เพราะคุณต้องเสี่ยงมากขึ้น และผมยังมองในแง่บวกว่าเราจำกัดโอกาสของคู่แข่งได้ดี แม้ว่าเราต้องเปิดเกมรุกมากขึ้นก็ตาม อย่างตอนผ่านไป 55 นาทีผมคิดว่าเรามีผู้เล่นเชิงรุกอยู่ในสนามถึง 6 หรือ 7 คน บางทีนี่อาจไม่ใช่ข้อแก้ตัวแต่น่าจะเป็นเหตุผลที่โครงสร้างเกมรับในลูกตั้งเตะอย่างในเกมกับคริสตัลพาเลซและในเกมนี้ไม่แน่นเหมือนปกติ เพราะโดยทั่วไปคุณจะมีผู้เล่นเชิงรับ 4 5 หรือ 6 คน แต่ตอนนั้นเรามีผู้เล่นเชิงรุกอยู่ 7 หรือ 8 คนในสนาม อีกครั้งนะครับ ไม่ใช่ข้อแก้ตัว พวกเขาควรทำได้ดีกว่านี้ พวกเราทุกคนควรทำได้ดีกว่านี้ แต่ก็น่าคิดว่ามันอาจไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่เรามักจะเสียประตูจากลูกตั้งเตะในช่วงเวลาแบบนั้นของเกม เมื่อถูกถามว่าเป็นเรื่องของรายละเอียดเล็กน้อยหรือไม่ที่ทำให้ทีมยังไม่ชนะ โดยเฉพาะเมื่อกักโปยิงชนเสาหรือคาน 3 ครั้ง โคดี้ทำประตูได้แล้วและมีส่วนร่วมกับหลายจังหวะสำคัญ เรามักโฟกัสแค่โอกาสที่ชัดเจน แต่ผมเห็นหลายครั้งจังหวะที่ลูกครอสเข้ามาใกล้จะกลายเป็นโอกาสได้เช่นกัน ถ้าคุณชนะคุณสามารถพูดได้เลยว่าเป็นเพราะรายละเอียดเล็กน้อย และผู้คนก็จะเชื่อคุณ พวกเขาจะพูดว่าใช่ แต่คุณยังชนะอยู่นี่ แต่ถ้าคุณพูดแบบนั้นตอนที่แพ้ผู้คนจะตอบกลับว่าอันนี้ไม่ใช่ข้ออ้างที่เราอยากได้ยิน ฤดูกาลที่แล้วแฮร์รี่แม็กไกวร์เคยพลาดโอกาสทองที่นี่ตอนที่สกอร์เสมอกัน 2-2 แต่เกมนี้เขาทำประตูได้ หลังจากนั้นเราก็มีโอกาสของโคดี้อีกครั้ง นอกเหนือจากหลายๆจังหวะก่อนหน้านั้น แม้อาจไม่ใช่โอกาสที่ดีที่สุดของเขา เพราะประตูที่เขายิงได้คือโอกาสที่ชัดเจนที่สุด ลูกมงที่เขายิงเกือบชนคานอีกด้วยนะครับ ดังนั้นณตอนนี้ผมก็คิดว่าใช่ มันคือเรื่องของรายละเอียดเล็กๆที่คุณพูดถึง แต่ในไม่ช้าเราต้องพิสูจน์ให้เห็นว่าเราทำได้ดีกว่าสิ่งที่เรากำลังทำอยู่ตอนนี้ เมื่อถูกถามว่าเขามั่นใจไหมว่าฟอร์มที่ย่ำแย่ของทีมช่วงนี้เป็นแค่ช่วงสะดุดชั่วคราว มันขึ้นอยู่กับว่าเราจะสามารถรักษาระดับผลงานแบบนี้ไว้ได้หรือเปล่า และอย่างที่เราทุกคนรู้ดีในวงการฟุตบอล ถ้าคุณเริ่มแพ้ 1 นัด 2 นัด 3 นัดจนถึง 4 นัด คุณมักจะเจอกับความท้าทายเดิมๆเสมอ เช่น นักเตะบางคนที่คิดว่าตัวเองควรได้เล่นนานกว่านี้ หรือไม่สมควรถูกเปลี่ยนตัวออก แต่ในขณะเดียวกันทีมของเรายังต้องเดินหน้าต่อไป และสำหรับผมจุดนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีมากในตอนนี้ เมื่อถูกถามถึงการเปลี่ยนตัวไรอันกราเฟนแบร์กผมเปลี่ยนเขาออกเพราะเขาข้อเท้าพลิกครับ แล้วเขาจะบาดเจ็บร้ายแรงไหม อันนี้เราต้องรอดูพรุ่งนี้ แต่เราต้องลงเล่นอีกครั้งในอีก 2 วัน เพราะเราต้องลงสนามถึง 3 นัดในรอบ 7 วัน เหมือนกับสิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากพักเบรกทีมชาติครั้งก่อน มันไม่มีเวลามากนักให้นักเตะได้ฟื้นตัว แต่ข่าวดีคือเรามีมิดฟิลด์ที่ดีมากกว่า 1 คนในทีม หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ